ก็สวัสดีครับผมนะครับ Dimbo The Streaming Star ตอนนี้คุณก็ กำลังชมกับการรีวิวสินค้านะครับ ถ้าเป็นคลิปคราวที่แล้วนี่คุณเคยดูนะ ก็คือการรีวิวคลิปการรีวิวสินค้าจาก Lazada ใช่ไหมครับ แต่อันนี้ผมเปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนแอปนะครับ มันเป็นการรีวิวสินค้าจาก Shopee นั่นเอง นี่ Shopee เป็นแอปที่โฆษณาบ่อยชิบหาย <laughs> ผมก็เลยแบบว่ารู้สึกไม่รู้เป็นไรฮะเลยอยากลองสั่งดูฮะ เห็นว่าโฆษณาว่าดีนักหนาก็นะครับ สินค้ามันมีอะไรแตกต่างจาก Lazada มันก็ไม่ค่อยเหมือน Lazada อะไรมากมายเท่าไหร่ นะครับ ก็นี่คือ ซีเรียลนะครับ ผมสั่งซีเรียลมา <laughs> เป็นซีเรียลที่ ไม่ค่อยเห็นมีใครขายเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นร้านค้าทั่วไปนะที่คุณอยู่นะครับ คือก็อาจจะมีขายแต่ว่ามันอยู่ไหนไม่รู้ผมไม่รู้นะแถวสำเพ็งนี่น่าจะมี แต่ว่าคงไม่มีใครอยากไปเท่าไหร่เพราะมันไกลนะ มันเป็นช่วงโควิดด้วยไง สำหรับใครที่แบบอยากซื้อขนมที่มันห่อใหญ่ๆ ตุนไว้กินหลายๆวันนะผมแนะนำเลยขนมอันนี้นะ มา อันนี้คือ เขาห่อมาดีนะแพ็คมาดีเลยนะกูไม่รู้ว่ากูจะทำมาทำไมคลิปนี้ <laughs> แค่ขนมเองจะรีวิวทำไมไม่รู้นะเผื่อใครอยากเห็นนี่ครับเปิดมามันคือซีเรียลนั่นเองไงแต่ผมก็คุ้นๆอยู่นะว่ามันมีขายอยู่แถวร้านค้าแถวร้านค้ามันใหญ่ๆแหละแต่ว่าห่อมันไม่ใหญ่ขนาดนี้ <laughs> แต่นี่คือผมสั่งห่อใหญ่มามันคือซีเรียล ที่มีขนาดโคตรคุ้มราคา101 บาทนะครับจาก Shopee นะรวมค่าส่งนะครับรวมทั้งหมดเลยครับ นี่เขาห่อมาแบบนี้จริงนะคืออันนี้คือผมตัดเอาคัตเตอร์กรีดหลังกล่องแล้วแต่จริงยังไม่เปิดหรอกเนี่ยมาเปิดในคลิปเลยนะครับมา โอ้มันคือขนมมันใหญ่มากนะนี่คือมือผมนะครับโอ้โห มือผมไม่ได้เป็นคนมือเล็กนะ ประมาณนี้จริงๆ ผมเป็นคนมือกลางๆนะไม่ได้มือใหญ่หรอกนะครับนี่คือมือคน <laughs> ดูใหญ่โคตรใหญ่ ขนาดน้ำหนักสุทธิของเรา450 กรัมนะครับไม่ใช่450 กิโลกรัมนะไม่ใช่นะอันนั้นคือแม่งคนแล้วล่ะ <laughs> 450 กรัมนะครับ Tiger Magic ยี่ห้อนะครับ โตโต้เอาแค่ตกแล้วอันไหนยี่ห้อเนี่ยวะอ๋อช่างแม่งอะ <laughs> มันบอกว่าอาหารเช้าซีเรียลอะไรวะเนี่ย breakfast เชี่ยเนี่ยอาหารเช้าซีเรียลแหละนะครับ อ่านว่าช็อกโกแลต for forward breakfast cereal มันแปลว่าอาหารเช้าซีเรียล โคตรคุ้มอ่ะ450 บาทเอ้ยไม่ใช่450 กรัม ในราคา101 บาทดูดิโคตรจะเยอะแต่รสชาติผมไม่รู้ว่ามันจะอร่อยเท่ากับซีเรียลที่เขาเป็นรุ่นใหญ่ๆหรือเปล่าพวกโกโก้ครัน ไมโลคอปอะไรเงี้ย คุณลองคิดดูนะถ้าคุณซื้อซีเรียลมาตุนใช่ป่ะ ห่อนึงเนี่ยตกอยู่20หรือ25 บาทแล้วได้แค่70 กรัมนะครับถ้าเป็นคอปอะห่อละ20แต่คนเขาได้ชอบซื้อคอปมากหรือไม่ก็โกโก้ครันช์คุณลองคิดดูนะเว้ยไม่ว่าคุณจะซื้อห่อ20 บาทหรือ25นะ คุณลองคิดดู ห่อ20หรือ25 บาทอะมีแค่70 กรัม แล้วถ้าคุณจะซื้อให้มันเยอะเท่านี้คุณบอกเลยเนี่ยสีอันนี้คือ450 กรัมใช่ป่ะ คุณต้องซื้อมันประมาณ คุณต้องซื้อพวกซีเรียลห่อละ20 บาท25 บาทที่มัน70 กรัมใช่ไหมคุณต้องซื้อประมาณ 5-6 ห่อเลยนะเว้ย ซึ่ง ราคาตกอยู่ใน120 บาทอันนี้คือคอปนะถ้าคุณซื้อคอปอ่ะ คือซื้อมา120 บาทอ่ะยังได้แค่420 กรัม <laughs> ยังน้อยกว่านี้อีกอันนี้คือ450 กรัม101 บาท ต่อให้คุณซื้อราคาถ้าคุณซื้อได้มาคือ120 บาทได้แค่ อะไรวะได้แค่420 กรัม นะครับถ้าคุณจะซื้อให้มันไล่เลี่ยกันคุณต้องซื้อ140 บาทเลยนะครับ กรัมมันก็จะประมาณ490 กรัม แต่ถ้าคุณซื้อโกโก้ครันช์นะเว้ยคุณต้องซื้อ6ห่อใช่ไหม6ห่อมันได้แค่410 กรัมเหมือนกันนะครับโกโก้ครันช์นะ ราคาตีไปประมาณ150 บาทโอ้โหโคตรจะแพงเลยนะ สู้อันนี้ไม่ได้101 บาท410 กรัมโอ้โหกินได้กี่วันนะถ้าคุณกินวันละ70 กรัมผมบอกเลยว่าน่าจะอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งเลย แต่ว่ากินวันละ50 กรัมเนี่ยคุ้มสุดกินวันละ50 กรัมอยู่ได้กี่วันวะโอ้เป็นอาทิตย์อะนะครับซึ่งเป็นขนมที่ เหมาะการกินนะครับในช่วงโควิดนี้นะครับที่เขาไม่ให้ออกบ้านนะนะครับแนะนำเลยนะ เรามาลองแกะกินกันนะว่ารสชาติมันจะสุดยอดแค่ไหนเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมแกะเลยแล้ว นี่นะครับเราเปิดแล้วนะครับนี่คือสีของมันนะครับ ก็ใกล้เคียงกับพวกคอปหรือซีเรียล ใกล้เคียงกับไอ้พวกคอปมากกว่าโกโก้ครันช์โกโก้ครันช์จะเข้มกว่านี้นะ กูจะรีวิวเพื่ออะไรวะเนี่ย ใช้เลนมาโครสองฮะ เพื่อเชี่ยอะไรวะเนี่ย มันเนื้อมันแบบ เนื้อออกพองๆนะ เนื้อมันออกพองๆหมดนะ ลองกินดิ รสชาติเหมือนพวก ใกล้เคียงไงพวกซีเรียลที่มันเขาขายแถวตลาดอะ ที่มันเป็นขนมแบบซีเรียลเนี่ยห่อ20หรือห่อ5 บาทเนี่ย เฮ้ยมันอร่อยกว่าไอ้พวกห่อ5 บาท20 บาทอีก ว่ะอร่อย อร่อยพอซีเรียลเหรอไอซีเรียลโกโก้ครันช์หรือคอปเลยอ่ะ อร่อยกว่าคอปอีกแต่รสชาติเนี่ย ผมว่าสูสีโกโก้ครันช์ได้เลยอ่ะ แล้วแต่คนชอบอ่ะแต่ผมว่ามันอร่อย ได้เยอะแล้วไม่ใช่ไม่อร่อยนะเลยแต่คนบอกว่าเฮ้ยได้เยอะมันไม่อร่อยมั้ง ไม่ใช่นะมันผิดอย่างที่คุณคิดโคตร ไปป่ะเราลาแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปยาว เจอคลิปหน้าครับคุ้มผ่านถือว่าผ่านโคตรคุ้มขนาดผมเป็นคนโตเนี่ยเด็กโตมันยังถูกใจ เด็กเล็กโคตรบอกเลยสุดยอดวันเดียวหมดห่อฮะขี้แตกไปละลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ